วัสดีค่ะ ช่องทำบ้านให้เป็นฟาร์มสุขนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำหมักจากมูลค้างคาวนะคะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมค่ะ น้ำเปล่านะคะ ประมาณ 20 ลิตร แล้วก็ใส่น้ำ กากน้ำตาลลงไปค่ะ ประมาณ 1 กิโลนะคะ กากน้ำตาล เราช่วย ให้เป็นสารอาหารของจุลินทรีย์นะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำน้ำหมักมูลค้างคาวของเรา แล้วเกิดมีกลิ่นเหม็น มีหนอน เราก็สามารถใส่กากน้ำตาลเพิ่มได้นะคะ แสดงว่ากากน้ำตาลของเรา มันไม่เพียงพอต่อจุลินทรีย์ เราก็หากากน้ำตาลมาเพิ่มได้เลยค่ะ ใส่กากน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็คน กากน้ำตาลกับน้ำให้เข้ากันค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราใส่จุลินทรีย์ ประมาณ1 ลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จุลินทรีย์เป็นจุลินทรีย์ ดีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่มูลค้างคาวลงไปค่ะ มูลค้างคาวของเรานะคะ เราเพิ่มค่ะ ประมาณ3 กิโลนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนให้เข้ากันแล้ว เราก็ปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ7 วันนะคะ ยิ่งนานยิ่งดีค่ะ พอได้7 วันแล้ว เราก็เอา น้ำมูลค้างคาวของเรานะคะ ไปผสมกับน้ำ1 ลิตรต่อมูลค้างคาว1 ช้อนโต๊ะนะคะ รดราดทางดินหรือทางใบก็ได้ค่ะ ฉีดพ่นทางใบก็ได้นะคะ อาทิตย์ละ3 วันหรือ2 วันก็ได้ค่ะ เพราะว่าการทำน้ำหมักของเรานะคะ ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้เลยค่ะ น้ำหมักของเรานะคะ จะเอาไป รดราดต้นไม้ผักสวนครัว นะคะ ผักสวนครัวต่างๆ มะเขือ ได้หมดเลยค่ะ เพราะทำบ้านให้เป็นฟาร์มสุข เน้น ให้ทุกคนปลูกผัก ด้วยผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษ 100% นะคะ วันนี้ช่องทำบ้านให้เป็นฟาร์มสุข ขอให้ทุกท่านโปรดกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ